ได้เลยใช่ไหม
เลยเข้าไปสแปมอย่างบ่อย
อะไรครับ ใช่พี่อยากกดเข้าไปโดนนะพี่ขอกดบล็อกอย่างเดียว
ที่เข้าไปบล็อกตลอด
ของใหม่มันกลิ่นหอม เออเก็บไว้ดีกว่า ยังไม่ใช้หรอก
เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเก่า
<laughs> เดี๋ยวเอาไป
เดี๋ยวพี่ต้อง
ตั้งนู่นตั้งนี่ก่อน
activate ให้น้อง เดี๋ยวพี่ไปถ่ายรูปคู่กับใบเสร็จก่อนครับ
ได้ครับ ทำไมมันสวยอย่างนี้เนี่ย รูปแรกในโทรศัพท์ต้องเป็นรูปพี่แพรรี่อ๋อถ่ายแล้วครับถ่ายแล้ว
รูปแรกในเครื่อง
โอ้โหแม่งร้องทั้งวันจริงอ่ะ
ไหนลองกล้องหน้า
ยังเดี๋ยวรอมันโหลดอ่ะ
เฮ้ย ยังชัดอ่ะ
อ้าวมันซูมเองเหรอ
ใช่ เฮ้ยเก่งเก๋อ่ะ
ระบบใหม่
แต่มันชัดไปปะวะ
มันไม่ดีเหรอ
เห็นแบบรูขุมขนอ่ะ
เห็นชัดแจ๋วอะ
สวัสดีครับทุกคน
ครับ
โอ้โหโคตรชัดเลย เอากล้องกลับอีก โอเคเดี๋ยวค่อยไปเล่น เก็บไว้ก่อน ไปกลับบ้านกัน
ได้แล้ว iPhone กลับบุรีรัมย์ได้แล้ว
ใช่ ยังยังเราต้องอยู่ต่อก่อน ไม่อยู่เดี๋ยวพี่ตาไม่มีคลิปลง
ถ่ายเจ๊ก็ไม่ได้
<laughs> น่ารักจัง ก็ธรรมดาเลยครับ นี่ครับ
โอเคเนาะ แบบ เริ่ม เดิม
อันนี้เครื่องของที่นี่เหรอ
ใช่โมบาย
ของร้านพี่เหรอ เขาก็บอกไม่มี
มันไม่มีจริง อันนี้คือต้องไปเคลียร์กับว่าอ่ามึงจะเอาไม่เอาถ้าไม่เอาเดี๋ยวคนต่อไปจะได้ซื้ออะไรเงี้ย
ตอนแรกเขาก็ไม่เอา
ใช่
แต่มันจองไว้ทำไม
แต่ก็ดีแล้วแหละใช่หนูเซ็นอันนี้แล้วก็ชื่อ
ขอลองเซ็นใช่ไหมครับ เอ้ย ขอลายเซ็นเหรอ
ขอลายเซ็นหน่อย
วันที่ได้ไหมครับ
ได้สิบเก้า นี่วันที่สามปี
โอเคครับ
เออเอา thank you
ซื้อตรงไหนอะคะ เอ่อเซเว่นครับพี่
เว่นมาเว่นนะ
<laughs>
เอาฟอร์ดแก่เหรอ
ได้ฝากไว้ก่อนนะ
อะไรครับ
เกล็ดลอกออกเลยใช่ไหม
ใช่ครับ เอ้าเมื่อกี้ไฟเอาออกแล้วเหรอ
ใช่ฟอร์ดเอาออกแล้วเนี่ย
เอามันต้องเอาไว้ทำไมครับ
อ๋อเผื่อแบบบางคนเขาจะไปขายต่ออะไรเงี้ย
เอ้าเหรอครับ
ต้องเอาไว้แล้วอ่ะนะ
นั่นแหละ ได้เหมือนกันแหละ
กล่องนะแค่ไม่กี่ร้อยเองถ้าสมมติขายแบบไม่มีกล่องก็ได้
serial มันไม่ตรง เดี๋ยวเพิ่งเขียนอยู่
อ้าวไม่เห็นมีอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรแต่สำคัญกล่องห้ามหายแล้วเนาะ
อ๋อโอเคครับ เย้ เย้ <laughs> ดึงไปเถอะนิดเดียว ใครจะขายเคส <laughs> ขายกระหล่องไงครับ ขายกระหล่อง พี่เต้าชู
เอาไปเลย โอเคเรียบร้อย
ขอบคุณครับ
เนี่ยไม่มีอะไรละข้อมูล เที่ยงหายหมด
ไปไปกดรีบกดตังค์มาให้กู
<laughs>
ไปอยู่นานเสียเยอะ
ขอเขาถุงหน่อยครับพี่
ได้ เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวมาให้ บอดปิดก่อนปะ
ปิดรอกันแล้วก็ได้ครับ บอกพี่แพรรี่ว่าฉันก็ได้มาแล้วสีส้ม
ไม่ได้อยากทราบเลยค่ะ
พี่เต้าทู
โอเคได้ก็ทราบ
อ่า
<laughs>
ต้องถือแล้วแหละมันใส่กล่องเข้าไม่ได้
จบแล้ว
ถ้าตากูก็ทราบหน่อยนะคะคนอื่นไม่ต้องบอกนะคะ
เออ
เจ๊จ้อได้มาหรือยัง
เออ
เจ๊จ้อได้หรือยังฝากถามเจ๊จ้อด้วย ฝากถามเจ๊จ้อด้วยว่าได้เครื่องหรือยัง
พี่แพรด่าฉันอีกแล้ว ทราบหน่อยค่ะ เขาบอกทราบหน่อยค่ะ ยินดีกับรักครั้งใหม่ รู้ว่าเธอนั้นเปลี่ยนไปมากเลย มีของแถมด้วยครับอืมไม่มีนะ อ๋อ มีของแถมก็คือด่าแถมเหรอ
แอปเปิลมีของแถมด้วยเหรอขนาดหัวชาร์จมันยังไม่แถม
<laughs>
พอจะแถมอย่างอื่นนะแถมอะแดปเตอร์ก่อน ไม่ต้องอยากแถมอย่างอื่น
เจจ้อได้ iPhone แล้ว อุ้ย
เหรอ
เจไม่ธรรมดานะเนี่ย iPhone ยี่สิบ
สองซิมดูทีวีได้
จริงเหรอ อันนี้สองซิมเหรอ สวยอ่ะ สวยมาก เดี๋ยวจะเอาเดี๋ยวเขาเอาไปตั้งค่าที่ ที่บ้านพี่แพรรี่เพราะว่า บปชอยู่นั่น สวยกว่าสีใสเหรอครับ สวยเหมือนกันเนี่ย สวยคนละแบบ สีน้ำเงินก็สวยค่ะพี่
แต่อันนี้ไม่ดี อันนี้ลื่น เราอันตรายนะเคสอะลื่นเคสลื่นดูดิอันนี้ไม่ลื่นเห็นไหมอันนี้มันมีเหลี่ยมมีอะไรให้จับ
อืม ใช่ เออว่ะ
ก็ซื้อไปอีกอันนึงสิ
ได้
เอออันนี้มันไม่ไม่ค่อยโอเคอะกดมันมันลื่นไป
ได้แต่ว่าเดี๋ยวให้ตังค์ได้ไหม
ได้ไม่มีปัญหา
ตอนเย็น หรือไม่ก็บิดเลย
มันก็ไม่ต้องอันนี้ดีแล้ว อันนี้เนี่ยใช้ดี มันเป็นของศูนย์ไง อันนี้มันไม่ใช่ของศูนย์ของอะไรนะ อันนี้เคสเนี่ยอันเท่าไหร่
แปดเก้าสิบ
แปดร้อยเก้าสิบอุ้ยถูกเด
แต่ละเก้าสิบ แล้วไปซื้อทำไมของแท้ต้องสองพัน
แต่อันนี้มันจะหนากว่าตรงนี้เวลาหล่น
นี่มันมี safe safety
แต่นี้หล่นมันจะ
ไม่ safe เลยตรงเนี้ยไม่
แตก
safe เลยเนี่ยตรงเนี้ย
ครับซื้ออีกอันได้ไหมครับ
มันเป็นพลาสติก นั่นเหรอ
เอาอันเนี้ย เอาแบบเนี้ย เออมาอันนึง
เดี๋ยวไปซื้อข้างบน
เออไป ของศูนย์อะไรของไอ้นี่ป่ะไปซื้อที่ไหนของอะไร
บานาน่าแปดร้อยเก้าสิบบาท
อ่ะไปเดี๋ยวจะไปนู่นด้วยเดี๋ยวจะไปอะไรนะ
อ่ะฟอร์ด
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวจะไป iStore ด้วยไปดู
App Store
เออ App Store ไปดูไอ้นี่ดูดีเลยนะ
Apple Watch
เออสีสายเอาดูสีสีสีที่มันดูฟุ้งฟิ้งก่อน
ปะ งั้นเดี๋ยวไปซื้อที่ไหนก็ได้เนาะโอเคขอบคุณมากครับ
เออไปดูสี
โอเค
เออ
เอ้า
เออต้องอย่างนี้เนี่ย
ไปกดตังค์ยัง
เดี๋ยวไปกดให้เราให้โอนให้ตาม
เอาเอาให้ตังค์ตังค์
พี่ไม่ได้จะว่าใช่ไหม
ก็ไหว้ได้ก็ถึงแล้ว ก็ทำเป็นพระไม่เคยรับไหว้ยังไงก็เลย
เออเนี่ย